วันนี้จะทำกุ้งคั่วเกลือ น้ำจิ้มซีฟู้ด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 ทุกคน สามีบอกไม่ออกกล้องค่ะไม่ออกกล้อง วู้ วู้วู้วู้ โอ้โหสุดยอดสุดยอดโอ้ย อันนี้ก็
โอ้ โหหนามตำ
อันนี้ก็เป็นความลำบากนะคะของการเก็บมะกรูดหนามตำนะคะหนามตำ
ถึงว่ามีอะไรให้เก็บให้
หลังจากที่โดนหนามตำไปแล้วนะคะทีนี้ก็มีความระมัดระวังมากขึ้นมีเทคนิคในการเก็บให้หนามไม่ตำยังไงคะ
ไม่มีหรอก <laughs> ต้อง มีสติโฟกัส
ดูจากเสียง ดูจากน้ำเสียงสิไม่มีหรอก
อย่าใจลอย
มีอยากใช้ดีนะ รู้สึกน้ำเสียงจะแปลกๆนะคะ
สตินี่สำคัญ
โอเคพอแล้วค่ะ
ถึงอย่าง10 ใบ
เอาละค่ะมาเริ่มลงมือทำกัน ว้าว ยังไงคะ น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ โอ้ค่ะ ใส่มะกรูดลงไปหน่อย ให้หอมๆนะบางคนก็ใส่ใบเตยแต่ Lucky ชอบมะกรูดค่ะว้าวว้าวว้าว ซอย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  ว้าวหอมตะไคร้หอมมะกรูดจ้า เดี๋ยวจะยกลงแล้วจ้า น้ำจิ้มทำเสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้ม Lucky ใช้ตำนะคะ Lucky ไม่ได้ใช้ปั่นก็จะมีรากผักชี พริกขี้หนูสวน กระเทียมช่อแบบ ว้าวน่าทานมากเลยค่ะ ว้าวน่าทานมากเลย น่ากินมากเลย ขอสักคำ